สวัสดีจ้า สวัสดีวันเสาร์เนาะ วันเสาร์นะคะ วันเสาร์ วันหยุดเนาะค่ะแล้วมือกะสิเอ้า <laughs> ว่าไปว่ามาเป็นภาษาอีสานเนาะนะ บางครั้งก็ลืมนะคะ ภาษาอีสานก็เป็นภาษาบ้านเกิดตัวเองเนาะนะคะ เป็นคนร้อยเอ็ดนะจ๊ะเนาะ กับมาอยู่ใต้เนาะค่ะ ก็เลยใส่ภาษากลางในการเว้าเนาะค่ะกะ บางเทื่อกับพอภาษากลางแต่ว่าก็สำเนียงภาษาเอาเอาคำอีสานนะเว้าภาษากลางเนาะสำเนียงก็สิแบบแปลงๆนะคะ ตกแน่เนาะค่ะเนาะ จ้าจ้าวันนี้ก็จะมาเอากลางดีกว่าเนาะ <laughs> พอสลับไปสลับมาค่ะสวัสดีค่ะเดี๋ยววันนี้ก็จะมาแบ่งปันบอนสีเหมือนเดิมเนาะอ่า วันเสาร์นะคะ ลงคลิปวันเสาร์ก็ ใครสนใจนะคะ ก็ทักเพจสวนบอนสี Kruree Fam เนาะแล้วก็ Facebook สุภรัตน์เพชรดำนะคะ เบอร์โทรก็มีเนาะศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เก้า หนึ่ง เก้า เจ็ด เจ็ด หกนะคะก็ปกติก็จะวางไว้ในคลิปนะคะ แล้วก็ อ่าช่วงนี้ก็เปิดเรียนก็ถ้าเกิดว่าใครสั่งนะคะ เราก็จะส่งวันเสาร์นะคะ ลงเสาร์นี้แล้วก็ เราก็ค่อยส่งวันเสาร์นะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ ก็ทักมาได้เนาะนะคะ ค่ะวันนี้มีอยู่สองราคานะคะ ที่จะมาแบ่งปันหนึ่งร้อยสามสิบบาทรวมส่งกับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทรวมส่งนะคะ บางทีก็ต้นเดิมๆนั่นแหละค่ะแล้วก็เอามา ลดราคาหรือว่า drop ราคาลงเนาะนะคะ ก็ ช่วงนี้เนาะก็จะใกล้ฤดู หนาวนะคะ แถวใต้นี่ก็จะตกตลอดจริงๆวันนี้นี่รอให้แดดออกแต่ว่ายังไม่ออกทีนะจนสิบโมงกว่าๆแล้วนะคะก็ก็ยังไม่ออกเนาะแดดก็ได้ ทีนี้ก็ ช่วงนี้นะคะมันก็จะเริ่มเป็นฤดูหนาวเนาะนะคะลมมานะคะบอนบางตัวเนี่ยนะคะเริ่มยุบใบนะคะ เริ่มยุบใบนะคะแต่ว่าก็ ก็ยังมีบางต้นที่ ยังสวยอยู่นะบางต้นก็อยู่ ใบตลอดนะคะก็มีใบตลอดเนาะนะคะ เดี๋ยวมาดูเลยนะคะว่าอะไรบ้างเนาะอันนี้ เป็นถาดเป็นขันเนาะ ขนาดกระถางสามนิ้วนะคะ เป็นต้นเบบีเนาะตัวนี้เนาะ กระถากระถาดเนี้ยนะคะขันเนี้ยนะ <laughs> ขันเนี้ย มีอยู่สี่กระถางนะกระถางสามนิ้วเนาะค่ะเนาะ ก็ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทรวมส่งนะคะใครสนใจน่าจะเป็นตะระแม่กุสุมานะคะดูจากใบแล้วเนาะนะคะ อ่า อันนี้คืออันแรกเนาะอันที่สองนะคะ อันนี้ก็เป็นอะไรแล้วแก้วสารพัดนึกนะคะอันนี้เคยลงไปแล้วเนาะ อันนี้ร้อยห้าสิบบาทรวมส่งเหมือนกันเนาะอันนี้ แก้วสารพัดนึกตัวผู้นะคะ มีแก้วสารพัดนึกตัวเมียด้วยนะคะตัวนี้เนาะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทรวมส่งเหมือนกันเนาะคะ แล้วก็มีอันนี้อันนี้เพิ่งอันนี้เพิ่งลงคลิปไปเมื่อวานเนี่ยนะคะร้อยห้าสิบบาทรวมส่ง เจ้าคุณเดนมาร์กนะคะตรงนี้หัวนะคะ เขาเพิ่งโผล่ใบนะคะอันนี้อันนี้หัวเยอะนะคะไม่ใช่หัวเยอะหัวใหญ่นะคะเพราะว่าเป็น นานแล้วนะคะก็ใบสวยดีนะคะก็เห็นเออใบสวยดีเดี๋ยวเราโพสต์ขายเพราะว่ามีใครยังไม่มีเนาะนะคะ ต่อไปเป็น นางไหมเนาะ ในกระถางนี้มีอยู่สามต้นเนาะนะคะร้อยห้าสิบบาทรวมส่งนะคะ แล้วก็ จอมทัพนะคะ บอนสีจอมทัพเนาะ ก็เหลืออยู่ต้นเดียวนี่แหละค่ะที่เราเคยโพสต์แปดสิบบาทเนาะอันนี้ก็ร้อยห้าสิบบาทรวมส่งนะคะอยู่ในขนาดกระถางห้านิ้ว ห้าจุดห้า นิ้วเนาะใบสวยนะคะ เสร็จแล้วก็จะมีกระถางสี่นิ้วนะคะ สี่นิ้วแล้วก็มีหกนิ้วด้วยแหละแต่ว่า อันนี้ก็ตระแม่กุสุมาแต่ว่าว่ามันไม่ค่อยสวยเนาะนะตัวนี้ก็ ร้อยสามสิบบาทรวมส่งเนาะ ตระแม่มีอยู่สองกระถางเนาะค่ะ ร้อยสามสิบบาทรวมส่งนะคะแล้วก็ มี หนุมานรุมพระพราของเรานะคะอันนี้ก็ร้อยสามสิบบาทรวมส่งเหมือนกันเนาะนะคะ เงาะถอดรูปนะคะ ร้อยสามสิบบาทรวมส่งนะคะ แล้วก็มีผีเสื้อนะคะบอนสีผีเสื้อของเราขนาดกระถางสี่นิ้วนี่ยังมีอยู่สามต้นนะคะยังมีอยู่สามกระถางนะคะอันนี้ก็ร้อยสามสิบบาทรวมส่งนะคะ ใครสนใจทักนะคะ ก็ทักมาสอบถามก่อนก็ได้ค่ะเนาะ สอบถามนะทักใน แชทเพจสวนบอนสี Kruree Fam นะหรือว่า Facebook นะก็จะไม่ได้มีค่าสิ้นเปลืองนะคะในการทักแชทเนาะแต่ถ้าเกิดว่าโทรก็ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เก้า หนึ่ง เก้า เจ็ด เจ็ด หกนะคะ ก็สนใจทักได้สอบถามราคาได้นะคะถ้าใครยังไม่มีเนาะนะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีจ้า